สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันกับช่องเกษตรคืนวังคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้สิพามาปลูกผักชีครับ ปลูกในหนานนี่แหละครับ ในหนานนี่ก็สิปลูกเครื่องผักบุ้งผักชีครับ แต่ผักบุ้งปลูกลงไปแล้วลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเอ้ย กำลังคิดพ้อ <laughs> มาเบิ่งกันครับ ว่าสิปลูกผักชีจั่งใดครับ มาเบิ่งครับ ปลูกง่ายๆครับ สไตล์บ้านๆเฮา บ่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมากมายครับ ง่ายคือกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับเม็ดพันธุ์ผักชีที่เฮาใช้นะครับ
ครับ นี่
ที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ตราภูเขาทอง ผักชีครับ นารีรัตน์ นี่ครับ ผักชี น้ำหนักสุทธิประมาณ 10 กรัมนะครับ น้ำหนักสุทธิ 10 กรัมครับ นี่ครับ นี่เม็ดครับ นี่ครับ ได้สองห่อได้นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับ มาเบิ่งกันโลดเนาะครับ ว่าเฮาสิปลูกจั่งใดครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ มาปลูกกันเลยนะครับ วิธีสิปลูก ดินนี่ก็ผสมปุ๋ยคอกกับอันนั้นเรียบร้อยแล้วครับ ผสมแต่ปุ๋ยคอกครับ กรีดไว้ก่อนพี่น้อง นี่ เฮ็ดดินโยงๆขึ้นครับ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังยากพี่น้อง โรยเลยครับ โรยลงไป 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 ลงไป นี่ครับ โรยลงไปครับ ครับ นี่เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆแล้วครับ โรยไป โรยให้มันเต็มที่เฮาสิปลูกขอบๆนะครับ เพราะว่าข้างกลางเฮาปลูกบักผักบุ้งอะครับ ครับ โรยไว้ครับ โรยมาครับ โรยไปครับ โรยไปเลยครับ บ่ต้องย้านมันบ่เกิดครับพี่น้อง อันนี้ไม่ได้หมาน้ำไว้นะครับ ไม่ได้แช่น้ำ บ่แม่นหมาน้ำไหมพี่น้อง <laughs> แช่น้ำไว้ บ่ได้แช่น้ำไว้ครับ โรยไปเลยครับผม โรยไป โรยไปเรื่อยๆ โรย โรยจนรอบหนานผักนะครับ โรยครับ นี่ แล้วก็โรยไปเรื่อยๆ โรยเมล็ด ก็จะมาคลุกมาเข้าให้มันเข้ากันกับดิน ให้มันไปอยู่ใต้ดิน อันนี้มันยังอยู่หน้าดินอยู่ครับ อันนี้ นี่ครับ เราโรยแล้ว นี่ครับ โรยไปอีกครับ พี่น้อง โรย ยังเหลือเยอะอยู่ครับพี่น้อง โรยต่อไป โรยให้หมดเลยนะครับ โรยครับ นี่ก็วนมาอีกรอบแล้วนะครับ เพราะว่าเมล็ดผักยังเหลือครับ โรยลงไป ครับโรยครับ โรยลงไปให้มันเต็มแล้วครับ ครับโรย ต้องไปพิถีพิถันอหย่างมากมายครับพี่น้อง โรยแต่ผักแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ก็จบแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอน
เราก็
กลบดินเลยเรียบร้อยแล้วครับ
โรย
การกลบดินเฮาบ่กลบยากครับ นี่ขาอัดอันหนึ่งเฮาก็ขุดขุดขุดขึ้นจังซี่แล้วครับ นี่พี่น้อง วนสามรอบครับ ขุดจังซี่แล้วครับพี่น้อง วนไปสามรอบ นี่ครับ ขุดลงไป นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งดีๆครับ ค่อยๆขุด ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ขุดให้เบิ่ง นี่ครับ เอาคาดสิดีกว่านะครับ เพราะว่าพรวนดิน ถือว่าพรวนดินไปนำโตเลยนะครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวพรวนแล้วสิให้เบิ่งอีกรอบนะครับ พรวนแล้ว